ครับ อ่าคุณหมอชี้เหมือนทางประกาศมาแล้วครับประกาศ ยังไม่เสร็จนะ <laughs> ใช่ไหมฮะวันนี้ ชอบ ที่เที่ยวที่ไหนที่สุดฮะตั้งแต่ที่ไปเที่ยวมา ดำน้ำ เพราะว่าอะไรครับ ผมจมน้ำนะ เปล่าไอ้ที่รัดเป้ามันหลุดลงไป มันล้างมันล้าง มันเลยแบบว่าหลุดแล้วมันไม่อยู่ไง ไม่ได้จมน้ำแก้ข่าวก่อนนะฮะ แต่เป็นการดำน้ำครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับก็คือไม่เคยใช้นั่นน่ะ ที่อะไรส snorkel อะไรน่ะ snorkel snorkel อ่าก็เค็มๆดีครับน้ำเข้าปาก snorkel ถูกแล้วใช่ไหมฮะโอเค ก็ มีใครมามาทริปกับเต่าครั้งแรกมั้งครับ ครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรกครั้งแรกมีใครบ้างฮะ อ๋อเป็นเป็นทริปเป็นทริปมีใครบ้างครับ มีทักทายด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะฮะ จองตั๋วไว้แล้วนะครับผมนะฮะ <laughs> เดี๋ยวทริปหน้าต้องไปกันนะครับ ขายของก่อนไม่รู้ไปไหนครับไปสัญญาไว้ก่อนนี่แหละ นะฮะ ไปยุโรปอะไรนะ <laughs> เน่ เดี๋ยวจำหน้าไว้ก่อนนะคราวหน้าต้อง อะไรครับ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะฮะตอนนี้ไม่ได้คิดเลย กาฬสินธุ์ไปไหมฮะ ไป โอเคไปทำอะไรล่ะกาฬสินธุ์ ไปบ้านผม ได้เลยพี่ เกิดอะไรขึ้นครับด้านหลัง แก๊งนี้ใส่เสื้อตัวเมื่อวานมาฮะ อ๋อหรือมันมีหลายตัว อ้าวเงียบ ไม่แซวแล้วขอโทษที วันนี้ดูแบบว่าทุกคนแบบดูเงียบๆนะครับดูไม่แบบกรี๊ดกราดเหมือนตอน ที่ อะไรนะฮะ ยืมชุดหน่อยครับมีชุดไหม ยืมชุดพี่ยาย่าหน่อยฮะ
อายากล้าใส่จริงเปล่า
นั่นไงกรี๊ดแล้ว อะไรนะครับคุณป้า ก็ผมไม่มีเนี่ยครับ ร้องเพลงนี่แหละ เราถนัดสุดแล้วร้องเพลงนี่แหละ ไปฟัง เพลงต่อไปกันเลย เพลงใหม่ของผมสิครับ เพลงที่แบบว่าไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อน ฮะ
เปิดแต่ไม่เคยร้อง
บนรถฟังเพลงใครอะฮะ เพลงไงไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่เพลงไม่ใช่เพลงบนรถแน่นอน ตื่นเต้นนะเนี่ยร้องสดที่แรกเลยเนี่ย
ตาฉันตาเวลาเธอมองฉันนั้น ใจฉันสั่นแปลกๆว่าฉันและเธอ มือโดนมือเบาๆกี่ครั้งที่เจอโอ้เธอใจสั่นอีกแล้วสิ อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว
ไม่เคยได้ฟังมันที่ไหนมาก่อนเลยใช่ไหมเพลงเนี้ย อ่ะ
เป็นอาการอึดอัดที่เธอเก็บไว้ แค่คนเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกแผ่วๆกับคนที่รักเธอดูหัวใจ คอยเธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่า รอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียวอยากให้เธอรู้ ว่าหมดหัวใจ มันมีแต่เธออยู่ข้างใน รอแค่เธอเปิดหัวใจให้กับฉัน oh Believe me
นั่นไงนั่นไงมาแล้ว
ขอบคุณครับจะมันกวนกวายแบบมันทุรนทุรายแต่ฉันไม่เจอเธอทำอะไรก็เบลอก็ใจมันมีแต่เธอปลื้มเธอคนเดียว baby
ร้องได้หรือยังฮะ ร้องดังๆนะฮะ
เป็นอาการอึดอัดที่เธอเก็บไว้
ร้องเลย ว่าไง
บอกเราเขากับคนที่รักเธอดูหัวใจ ให้เธอเดินเข้ามาอยากจะ
มาไหม ในใจที่มันว่างเปล่า เราให้เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่เธอให้น้องให้เธอแค่คนเดียว ไหม ในใจที่มันว่างเปล่า เราให้เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่เราให้น้องให้เธอแค่คนเดียว อยากจะมาไหม ใน
เป็นของเธอ แค่คนเดียว
สวัสดีครับโอ้โห หาเงินได้แล้วเหรอ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับผม เดี๋ยวเอา
เอาอีก
เอาอีกเอาอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งให้ผมร้องเต็มหรือว่าร้อง แน่ เต้นไปด้วย เต้นถ้าเต้นเยอะเดี๋ยวหัวเสียบนะ เหนียวมากพื้น เดี๋ยวแถมอีกรอบเลย ให้ร้อนกันไปเลยเค้กคืนนี้
หลอนตั้งแต่มาแล้วทริปเนี้ย
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวใช่ไหมฮะ ป้าไม่ได้ฟังเลย เอาเมื่อกี้ป้าทำอะไรอยู่ นับเงินอยู่ ตั้งแต่ต้นทริปหน้าครับป้าจัดทริปหน้าเลยไปเลย แล้วนะ
ตาฉันตาเวลาเธอมองฉันนั้น ใจสั่นๆก็ตั้งฉันไว้เธอ มือโดนมือเบาๆกี่ครั้งที่เธอโอ้เธอ ใจสั่นอีกแล้วสิ อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่า รอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ใจที่รอให้เธอให้เธอแค่คนเดียว
มันเหงา ลงมาดีกว่า อ่ะ
เป็นอาการอึดอัดที่เธอเก็บไว้ แค่คำเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกเขาเขากับคนที่รักเธอดูหัวใจ คอยเธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่า รอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ใจที่เราให้จองให้เธอแค่คนเดียว อยากให้เธอรู้ ว่าหมดหัวใจ มันมีแต่เธออยู่ข้างใน รอแค่เธอเปิดหัวใจให้กับฉันโอ้ Believe me
เหม็นปูหรือเปล่า มีการดมเช็คก่อนด้วยนะ
จะมันกระวนกระวายแบบมันทุรนทุรายฉันไม่เจอจะทำอะไรก็เบลอก็ใจมีแต่เธอปลื้มเธอคนเดียว baby
เห็นแบบแบบฝั่งนี้ ขอบคุณครับ
เป็นอาการอึดอัดที่เธอเก็บไว้ แค่คนเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกเขาๆกับคนที่รักเธอดูหัวใจ คอยเธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่า รอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จงให้เธอแค่คนเดียว รอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จงให้เธอแค่คนเดียว อยู่ด้วยกันไหมแค่เธอเปิดใจแล้วลองรักกันดูสักที เพราะหัวใจ เป็นของเธอ แค่คนเดียว
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ อีกรอบหนึ่งจบแล้วป้าไม่ฟังตั้งแต่แรกเมื่อกี้ จบแล้วอ่ะ โอเคได้ฟังแล้วนะครับ